แล้วก็ โรยด้วยใบมะกรูด เสร็จเรียบร้อยครับผมโอเคครับ หมูแดดเดียวต้มกะทิครับผม สวัสดีครับ มาพบกับคนมักเฮ็ดอีกแล้วนะครับ วันนี้คนมักเฮ็ดจะมาทำหมูแดดต้มกะทิครับผม เมนูอาจจะ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เนาะเมนูโบราณโบราณสักหน่อยหนึ่งแต่ผมว่าเมนูนี้มันก็อร่อยดีเนาะ หมูแดดคนมักเฮ็ด ทำไว้แล้วครับเนี่ย แค่นี้พอ ครับหมูก็หั่นเสร็จแล้วครับ ส่วนผสมก็จะมี กะทิครับ มะขามเปียก แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บหอมหัวแดงรากผักชีครับ แล้วก็จะมีพริกขี้หนู รากผักชีนี่ก็ทุบๆก่อน ส่วนหอมแดงนี่ก็จะซอยก่อนครับ ไม่ต้องบางมากอะ ซอยไปเลย เรียบร้อย มาดูวิธีทำเลยครับตั้งกระทะ ใส่หัวกะทิลงไปครับ ใส่รากผักชีลงไปหอมแดงลงไป ผัดให้หอมเลยครับ ใส่หมูแดดที่เราหั่นไว้เตรียมไว้ลงไปเลยครับ ผัดไปเรื่อยๆก่อน ให้กะทิมันซึมเข้าในเนื้อหมูก่อน ผัดจนกะทิแตกมันดีแล้วนะครับหมูเริ่มจะใกล้สุกแล้วใส่กะทิที่เหลือลงไปเลย มันข้นเกินไปเราก็เติมน้ำได้นะครับ ใบมะกรูดหั่นฝอยครับ โอเคครับปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ น้ำมะขามเปียก ส่วนน้ำปลาส่วนเกลืออะไรอย่าเพิ่งใส่นะครับ รอชิมดูก่อนเพราะว่า ในหมูเรามันปรุงอยู่แล้ว รอชิมครับรอเดือด ลองชิมครับ โอ้ขอเติมเกลืออีกนิดนึง แล้วก็ เอามะขามอีกนิดนึง หวานได้แล้วครับ เยี่ยม ขอชิมอีก พอดีครับ นี่เราก็จะใส่พริกครับ พริกสวนพริก แดงจินดาใส่ลงไปเลยแล้วแต่เลยครับ โอเค ขึ้นเลยครับใส่ถ้วยครับ ว่าไงลูกครับ แล้วก็ โรยด้วยใบมะกรูด เสร็จเรียบร้อยครับผมโอเคครับ หมูแดดเดียวต้มกะทิครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับ ชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ